รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย วิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาะดำตัวเหลืองปลหลังและโบบบให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และวกีร r กต u r a t o r ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการแล้วก็ทําให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยครับคุณผู้ชมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสุขได้คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความสวยและเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นได้ขอให้เพียงแต่มีสุขภาพที่แข็งแรงครับวันนี้เราชวนทุกท่านมามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการสร้างภูุ่มกุมกันให้สมดุลครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนําท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์นภูเติมไผ่ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านาศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยาจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับร่างกายหลั่งอินซูลินได้น้อยลงครับหรือบางบางรายถ้าเป็นเบาหวานประเภทแรกก็คือไม่สามารถหลั่งอินซูลินได้เลยนะอันนี้มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองครับซึ่งภูมิไปโจมตีตับอ่อนทําให้ตับอ่อนเนี่ยมันตายไปแล้วก็ เซลลของตับอ่อนตายก็หลัง่งอินซูลินไม่ได้หรือถ้าโจมตียังไม่มากมันหลั่งอินซูลินน้อยอไม่เพียงพอสําหรับที่จะนําน้ําตาลเข้าสู่เลือดรห,หรือในบางรายก็เกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินนั่นก็คืออินซูลินไม่สามารถมันหลั่งได้แต่ไม่สามารถนําน้ําตาลเข้าสู่เลือดได้เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือทําให้ระดับน้ําตาลในเลือดสูงขึง้นซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้ยินก็คืออินซูลิน ยาลดน้ำตาลคือมียามียาที่ใช้รับประทานด้วยนะคะคอย่างบางคนที่พบว่าตับอ่อนยังดีอยู่สามารถที่จะหลั่งอินซูลินได้เขาก็จะมียากระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมาครับหรือบางรายที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเขาก็จะมียาที่ไปลดการดื้อต่ออินซูลินสอนให้มันเชื่อฟังแต่เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอด ก็ต้องกินไปตลอดแต่ว่ายังไงก็ตาม,มการที่กินยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผลที่ตามมาก็อย่างว่ามันจะไปมีผลที่ไต oh. ถ้าไตา oh. เริ่มเสื่อมยาก็ทานไม่ได้แล้วม,มันก็ต้องฉีดอินซูลินให้สิ่งที่เขาแนะนำคนเป็นเบาหวานก็คืออันแรกจะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้รรวมทั้งควบคุมระดับของฮิโมโกลินเอวซีไม่ให้มันเกินเจ็ดควบคุมความดันค แล้วก็ยังจะต้องควบคุมระดับไขมันโดยเฉพาะตัวร้ายคือ L D L ไม่ให้เกินร้อยสาโอ้โหเป็นเรื่องที่เรื่องของภูมิคุ้มกันครับกรณีนี้ก็คือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอย่างที่อาจารย์พูดถึงแพ้ภูมิตัวเองแพ้ภูมิตัวเองนะครับทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วคณะนักวิจัยของเราก็ได้ใช้สารสกัดจากมากัขดกะดำตัวเหลืองฝรัง่งแบบบบกเนี่ยแล้วก็ทําให้เมือดขาว ทำงานอย่างสมดุลนะครับเม็ดเลือดขาวที่เราไปทํางานด้วยก็คือ T.S. 1 T.S. <TH 2, S> 1 T.S. สิเและ T. Regulator นะครับเมื่อร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองทําให้เม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไปจนกเกิดเกิดอาการเบาหวานเนี่ยให้มันหลั่งสารลงสู่ภาวะปกติผู้ที่เป็นเบาหวาน สารที่หลังเยอะเกินไปนะครับคือเทียนเบลฟาอินเทอร์บอลแก m ม,มาจะเป็นตัวที่ทําลายตับอ่อนทําให้การหลังอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงขณะเดียวกันก็ยังทําให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยครับ ก็เป็นทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2อนะครับแล้วนอกจากนี้ไม่เลิดขาวก็ยังหลั่งสารอินเทลคินสิ็มากเกินไปด้วยอินเทลคินสิก็เป็นสารที่ทําให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้นซึ่งเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับแคปซูลที่คณะนักวิจัยของเราได้ทํามาเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งสารที่หลั่งออกมาจากคนที่กินแคปซูลแป้งมาตรฐานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับคนที่กินแคปซูลของเรานะครับที่ทาขึ้นถ้าหากไม่มีริมีเดตอะไรเลยมันก็ควรจะหลั่งสารเท่ากันอื แต่โปรโกเดอร์ในวันที่15เราเราจะพบว่ามันเหลือ35%ในตัวแรกแล้วก็เหลือ65%ในตัวที่2แลเเหลือ50%ในตัวที่3ามผลสารที่เป็นปัญหาในการทําให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่1ประเภทที่2ม,2มันลดลงอาการเบาหวานก็ย่อมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับการที่เราทําให้สารทั้ง3ลดลงเบาหวานทั้ง2ประเภทก็ดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นแล้วข้อมูลอ้างอิงที่นักวิจัยเขาสรุปกันมาแล้วว่าสารทั้ง3ตัวเมื่อลดลงเราก็จะสา ลดอาการเบาหวานได้งานวิจัยอื่นเขาบอกแล้วว่าถ้าง,งานวิจัยสามสารตัวนี้ลดลงเบาหวานไม่ต้องดีขึ้นคือทั่วโลกเขาก็พูดกันเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ผูิคุมกันวิยาทั่วโลกครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับคุณสมบูรณ์ชมแสงแก้วนะครับปี 4, 3ครับเป็นเป็นปีสนะครับแล้วก็รับประทานบารับประทานยาเบาหวานชนิดเม็ดควบคุมอาการมาตลอดนะครับครับ ปี50นะฮะก็น้ำตาลขึ้นไปอีก170ถึงหล200แล้วก็แพทย์จึงให้อินซูลินฉีดนะครับแม้ว่าใช้ยาแล้วมันยังควบคุมไม่อยู่ยีฉีดอินซูลินเพิ่มปี52น้ำตาลก็ขึ้นไปที่200แล้วคคุมไม่ได้อีกทีนะครับมีเสียงหริ่งในหูชาตามมือตามเท้าความดันก็สูงขึ้นครับอ่ะปี54ครับน้ำตาลขึ้นไปถึง280นะฮะ ตาก็เริ่มพรม่ามัวมีการไปยิงเลเซอร์ที่ตานะครับแบะและแลพทย์เตือนวาอ่าจะต้องฟอกไตถ้าไม่ดูแลสโุขโภาพไม่ดีก็เริ่มใช้น้นมิจัยของเราครับร่วมกับอินซูลินตอนต้นนะครับไม่นานครับเสียงหลงในหูก็เบาลงม,มือชาก็น้อยลงนะครับ,รบน้ำตาลในเดือนมีนาปี55ก็เหลือร้อยหนะครับ เท้าเริ่มหายชาความดันเริ่มลดลงแล้วก็ปริมาณอินซูลินเธอก็เริ่มลดลงใช้ลดลงได้ครับหนึ่งปีต่อมาน้ำตาลอยู่ที่ร้อยสความดันเริ่มปกติใตทำงานดีขึ้นแพทย์ก็ลดยาอินซูลินและขยายเวลานัดไปตรวจเบาหวานปีห้าเจ็ดเกือนกุมภาก็เปลี่ยนยาทานยาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว ยาทานยาทานยาของหมอแทนนะฮะไตก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็หมอก็นัดตรวจจาก6เดือนเป็น8เดือน oh. นะปี58ทุกๆครั้งที่เข้าไปตรวจน้ำตามไม่ถึงร้อเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิต oh. เหมือนคนปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอาการจากคนที่ค่อนข้างหนักต้องฉีดอินซูลินแล้วก็เบาหวานขึ้นตาแล้ว hmm. ปัจจุบันก็มีคุณภาพชีวิตเป็นปกติ จากการปรับระดับภูมิกันในร่างกายด้วยสมดุลด้วยอาหารที่เราทําให้คือสารสกัดจากมะคุขดำถั่วลนงรัง,รงบบบครับ,รบซึ่งก็เท่ากับเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องใช้ยาครับต้องไปเดินทางไปหาหมอด้วยใช่ครับนะครับคุณกอเดมูซาเขามีเบาหวาน มา22ปีนะครับบาหวานมีน้ำมีน้ำตาลถึง170มีความดันสูงไตเสื่อมโรคกระเพาะอ,อาหารเลยก็ต้องไปเปลี่ยนไปฉีดอินซูลินสาเหตุที่ต้องไปเปีนฉีดอินซูลินเพราะว่าไตาเริ่มเสื่อมแล้ว <พบ S 2> กยาอินซูลินเป็นถุงเลยอ่ะก็กินยามานานไตก็เริ่มมีปัญหาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนปเป็นฉีดอินซูลินแทนก็ฉีดวันละสองครั้งต่อเนื่องมา4ปีครับก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโก้นะครับ ครั้งแรกก็ครั้งแรกแรกก็ร่วมกับฉีดอินซูลินด้วยกรรู้สึกว่าอาการคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นพอใช้ต่อเนื่องไประยะหนึ่งน้ำตาลก็ลดลงเหลือ87หมอก็เลยลดการฉีดอินซูลินให้ด้วยบอกให้ลดการฉีดอินซูลินลงนะครับผ่านปริยะหนึ่งก็พบว่าแม้ว่าไม่ฉีดอินซูลินแล้วความดันความดันโลหิตก็ไม่เพิ่มขึ้นไตก็ไม่เสื่อมเพราะอาหารดีขึ้นและระดับน้ำตาลก็ควบคุมได้นะครับ ปัจจุบันก็กใช้งานวิจัยของเราแอปโกนี่แหละอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินซูลินแล้วด้วยไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช้ยาลดน้าตาลด้วยะนะครับนั่นก็ <S <S สแสดงว่าสามารถควบคุมระดับน้าตาลได้แล้วใช่ครับโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั่นเองซึ่งนั่นหมายความว่าสารต่างๆที่เราสามารถควบคุมระดับของมันได้อย่างสมดุลก็จะส่งผลทําให้ร่างกาย แข็งแรงขึ้นใช่ครับก็คือมันไม่ทําร้ายตัวเราเองอะ่ะสารภูมิคุ้มกันที่มันมีเยอะเกินไปในบางคนมันทาร้ายตัวเราเองนะครัอย่างก็กรณีเบาหวานเป็นต้นโอเคครับคุณจันฉายภูลพ,พอกศิลน,นะครับเคยน้ําตาลขึ้นถึง300จนตาพร่ามัวนะครับแล้วก็ใช้ยาเบาหวานตั้งแต่นั้นมานะครับมีปัญหาความดันสูงร่วมด้วยแน่นอนมันมา,มา,ม,ามาพร้อมกับ พอการเบาหวานนะครับ,รบพอเริ่มใช้งานวิจัยแอปโคปีเดือนตุลาปี53ร่วมกับยาของแพทย์นะครับน้ำตาลอยู่ที่184นะครับพอธันวาคมนะฮะจากเริ่มใชเ้เริ่มใช้ตุลาธันวาก็เหลืออย่าง4 8กุมภาพธ์ยีต่อมาก็เหลือ101อนะนะแพทย์ก็ลดยาเบาหวานให้แล้วมีนาก็เหลือ87 แพทก็เห็นว่าควบคุมน้ําตาลได้แล้วก็ให้หยุดหยุดยาเบาหวานทั้งหมดเลยะะปัจจุบันนะครับก็มีน้ําตาลอยู่ที่80ความดัน120 200, 80 120เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช้ยาเบาหวานแล้วนะครับมา4ปีแล้วครับ,รบะะทุกอย่างปกติหมดนะครับนี่ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต ของผู้เวยเบ,ยบาหวานโดยการปรับระด,ดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของสมดุลด้วยการพิจัยของแอปโคเช่นกันครับแล้วในกรณีนี้ก็สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้โดยได้ที่มีผลข้างเคียงด้วยทีนี้เราก็จะบอกว่าถ้าใช้แล้วดีควบคุมได้แล้วก็อาจจะลดลงได้ลองลดลงได้บ้างนะครับแต่ถ้าลดลงแล้วมันจะกลับมาใหม่ก็กลับไปใช้ใหม่ก็เหมือนเป็นอาหารอ่ะไม่มีอะไรเป็นเป็นผลร้ายอยู่แล้วไม่มีครับอ,าอา่าฮะครับแน่นอนซึ่งการยืนยันนี้นอกจาก2ท่านแรกก็ยังมีอีกนะครับคุณธนวัฒ อาสวะพาลูกูลนะฮะมีเบาหวานแล้วก็น้ําตาลขึ้นถึง500นะฮะขึ้นถึง500แล้วอันนี้เป็นวิศวกรครับแล้วก็ทํางานอยู่ที่อินโดนีเซียครับหน้ามืดตอนที่ทํางานตอนขึ้นปืนก็ไปลงไอตัวต่อาโอ้ไม่ร่วงลงมานี่เก่งนะฮะครับก็เริ่มเริ่มยาจากแพทย์นะครับก็รู้สึกอ่อนเพลียตาพร่ามัวมือเท้าชาก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโคนะครับร่วมกับยาของแพทย์ก่อนนะครับ น้ำตาลก็เคลดลงนะลดจากเหลือร7อเ<ม>แล้วก็เหลือร0<ม>อตามลำดับใน3เดือนนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่อง7เดือนระดับน้ำตาลโจทอยู่ที่บวกลบ100ร้อยนะครับอาการอ่อนเพลียก็หายไปตาพร่ามัวก็หายไปคุณภาพชีวิตด,ดีขึ้นแล้รู้สึกเราสึกพาบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งนึงนี่โชคดีนะที่ตาไม่บอดนะฮะถ้าใช้ต่อเนื่องไปไม่ได้มา ไม,ไม่ได้รีบรดูแลรักษาก็มีเสี่์เยื่อบุนตาครับอ,อันนี้ก็เป็นวิธีการที่งานวิจัยของแอปก้ปรับระดับปุ๋มกันในร่างกายลดอาการเบาหวานซึ่งดูแกยังหนุ่มยังแน่นนะใช่ครับตอนมาสิครับตอนมาท,มาที่ที่ให้เราสัมภาษณ์ยังหนุ่มออแน่นแต่เราไม่เห็นสภาพตอนที่เขาห้าสิบห้าร้อยนะเออโอ,อ,อ,อ้ตอนนั้นไม่เห็นแล้วตอนนั้นโอ,โอ้คงดูโซมน่าดูเลยนะครับผู้ที่เคยมีปัญหาเบาหวานแล้วก็สามารถแก้ไขอาการ เป็นปกตินั้นโดยการปรับปุ่มกันในร่างกายให้สมดุลก็มีมากมายนะครับผมว่ามีเป็นร้อยนะครับท่านก็สามารถดูคําสัมภาษณ์ของท่านเหล่านี้ได้นะ